องค์ประกายดาวงามเด่น อยู่ใน กฎเกณฑ์สูงเกียรติผิว บางอ่อนอ่อนละเอียดไม่ให้ใครเหยียดย่ำยี โดดเด่นเทียมดาวเจ้า ดวงเดือนมีพี่เป็นเพื่อนปรึกษา ยามเยืองยางดุจนางพญา องค์ราชธิดา คนดี มีมาลยา
ไม่แล้วก็ประกาศเขามารับไปเท่าไหร่อ่ะ
สอง นาตยา ไม่เล็กสยา ยาหญิง ถูกเยี่ยงอย่างนางหญิง ไม่ทำในสิ่งบัดสี เราอยู่ในยุค ลูกผู้หญิง นั้นมันเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ เลือนสามน้ำสี่อยู่ที่นิสัย สมเป็นหญิงไทย ทวนทีไม่สร้างสิ่งสามจึงงามสวย ประดับไปด้วยความดี
ขอเดชะองค์หญิง
พยัคฆ์เดช ที่นี่คือตำหนักส่วนตัวของเรา
นางสนม
ท่านล่วงล้ำเข้ามาแบบนี้ เหมือนไม่ให้เกียรติเราเลยสักนิดมีธุระอะไร
เดี๋ยวนะครับคณะกรรมการที่รับพระป่าไปเมื่อกี้นี้นะครับ คุณแม่ดวงใจ ออกไปหน้าเวทีเมื่อกี้นี้นะครับได้มา เก้าพัน บาทขอมอบให้กับทางวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการมารับด้วยนะครับมารับเงินอีก เก้าพัน บาทนะครับที่เวทีการแสดงลิเกนะครับ
ท่านมี
ขอเสียงตบบ้องหูคนข้างๆนะครับ
ท่านมีธุระอะไร ควรจะคุยกันหน้าท้องพระโรงไม่ใช่ในตำหนักส่วนตัวของเราแบบนี้
ที่กระหม่อมถือวิสาสะเข้ามา เพราะหัวใจมันเรียกร้อง สี่ห้องรัฐธรรมนูญหัวใจของกระหม่อม มีแต่องค์หญิงแต่เพียงผู้เดียว จึงอยากจะบอกให้องค์หญิงได้รู้ว่า
ทำไม
กระหม่อมอยากได้องค์หญิงมาเป็นเมียของกระหม่อม
หยาบคายคิดอะไรชั่วๆเราจะฟ้องพระพี่นาง
ชะโอแม่ดอจอปอ
แหม จะจีบสาวทั้งทีเนาะ
เออเอ อแม่ดอกจำปา
ถอยไป
ชาโอแม่ดอจอปอ
น้องพี่
เอ
ระวังตัวกันด้วย น่าเกลียดที่สุดเลย
ย แม่ดอกจำปา
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
มาเล่นทายปัญหาเอ้ยให้ช้ำอกคึมใจ ว่ารอทอรอทอ
น่าเกลียด
รอทอแปลว่าอะไร
ไม่รู้แล้วไงนะ
รอทอรอทอ ว่ารอทอแปลว่า
ระวังตัวด้วยนะพี่
อะไร คิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้
ถอยไป
เฮ้ยอาราราเอ้ยทารารา รารา รอทอแปลว่า
แปลว่าอะไร
รักเธอก็ยังไง
ไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ
ปอทอปอทอ ว่าปอทอแปลว่าอะไร ว่าปอทอปอทอ ว่าปอทอแปลว่าอะไร คิดไม่ออกแล้วพี่จะบอกให้เอ้ย
ไอ้บ้า
อารารา
น่าเกลียด
เอ้ยทางรารา รารา
ปอทอแปลว่า
จะปั๊มเธอก็ยังไง องค์หญิง ไม่ยอมเป็นของกระหม่อมซะดีๆไม่ยอมใช่ไหม องค์หญิง ตามตัวองค์หญิงมา
ได้ปล้ำไป เห็นว่าในเมืองนี้มีแต่สตรี อย่างไรก็สู้ไม่ได้ เทย่าอยู่ยั่งยืนครับ รับบทเป็นเสวีกษัตริย์ฉัตรสุดา
พระพี่นาง ช่วยด้วยเพคะ อยู่นี่นะ เจ้าชาติไพรใจพรานมาทำสันดานชั่วชั่ว มึงช่างไม่ดู เงาหัว มาทำตัว ต่ำช้า มึงทำระยำให้อัปยศ กูจะลงโทษอาญาทหารจับตัวไอ้พยัคฆ์เดชไปประหาร
ช้าก่อนองค์หญิงชันสุดา
เป็นไรหรือเปล่าน้อง
หากองค์หญิงจะตัดสินโทษความอะไรของพยัคฆ์เดชนั้น ให้นึกเกรงใจเกล้ากระหม่อมสิงห์ดำบ้าง เพราะเกล้ากระหม่อมสิงห์ดำนั้นเป็นแม่ทัพ ควบคุมกองกำลังทหารทั้งหมดไว้ในกำมือ องค์หญิงไม่กลัวเหรือพะยะค่ะ หากว่าเกล้ากระหม่อมไม่พอใจ แล้วเกิดการกบฏในเมืองนี้ขึ้นมาคนที่จะเดือดร้อนนั่นก็คือองค์หญิงเอง
สิงห์ดำ
องค์หญิงพะยะค่ะ เอาอย่างนี้สิ เราจะถือโอกาสนี้เป็นโอกาสดี ก็ยกประกายดาวให้แต่งงานกับน้องชายเกล้ากระหม่อมพยัคฆ์เดชสักก็สิ้นเรื่องพระยาค่ะองค์หญิง
ก็ได้ ถ้าหากว่าน้องชายของเจ้ารักน้องสาวเราจริง แต่การที่จะแต่งงานเนี่ยจะแต่งกันธรรมดาไม่ได้ เพราะว่าน้องสาวของเราเป็นถึงเชื้อของเหมราช ถ้าเช่นนั้น เราขอให้พยัคฆ์เดช ยกกองทัพไปเมืองเทพนคร นำชัยชนะกลับมาเพื่อเป็นเครื่องขันหมากเอกให้กับน้องของเราได้
มันจะไม่มากเกินไปหรือพระเจ้าค่ะ
ไม่มากไปหรอก
การที่ยกกองทัพไปครั้งนี้เกล้ากระหม่อมรู้ ว่าองค์หญิงต้องการจะใช้ให้พยัคฆ์เดชน้องชายเกล้ากระหม่อมไปตายนักกลางสมรภูมิรบเกล้ากระหม่อมนั้นรู้ทัน แต่ถ้าหากองค์หญิงอยากจะชนะเมืองเทพนครแล้วล่ะก็ การยกทัพไปครั้งนี้เกล้าหม่อมฉันต้องการองค์หญิงประกายดาวไปเป็นแม่ทัพพร้อมกับพยัคฆ์เดชพระเจ้าค่ะ ถ้าหากองค์หญิงไม่ยอมเกล้ากระหม่อมฉันก็ไม่ยอม
ช้าก่อน
ประกายดาว
พระพี่นางเพคะ เราคงไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าหากว่าเรื่องราวมันเป็นเช่นนี้หม่อมฉันก็คงจะต้องยอมรับหน้าที่เป็นแม่ทัพนำทัพออกศึก พระพี่นางไม่ต้องห่วงเพคะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
หม่อมฉันสัญญาว่าหม่อมฉันจะต้องนำชัยชนะกลับมาให้ได้หม่อมฉันจะต้องรอดปลอดภัยเพื่อไม่ได้แต่งงานกับพยัคฆ์เดชนะเพคะ
พี่ขอให้น้องโชคดี นำชัยชนะกลับมาให้ได้นะน้อง
เพคะ
พี่จะรออยู่ตรงนี้
ระหว่างกลางสมรภูมิรบ
พี่นางด้วย
น้องจะรีบจู่โจม เหมือนกับแมวกินไปย่างอย่างเงียบๆ <laughs>